เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่เคารพ ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีวีรชนเทนอิสระ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองคง ขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ตามภาระงานตามมาตรฐานตำแหน่งหน้าที่ ภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนเมืองคง โรงเรียนเมืองคงจัดการศึกษาได้มาตรฐานสากลบนฐานแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จำนวน เก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติตามมาตรฐานในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จำนวน หก ตัวชี้วัดสรุปผลการปฏิบัติงานได้ดังนี้ การวางแผนพัฒนามาตรฐาน การเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อให้โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีแผนปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีหลักสูตรสถานศึกษาฉบับปรับปรุง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ตามความสนใจของผู้เรียน คือ One Student One Program โดยพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการกำหนดให้ครูทุกคน ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูสอนตามวิชาเอก มีชั่วโมงสอนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามสาระวิชาที่สอน ร้อยละร้อย การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาด้านสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้จัดการเรียนรู้ โดยพัฒนาให้มีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ จัดให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้เข้าใช้สื่อนวัตกรรมสำหรับการจัดการเรียนการสอน ตามนโยบายการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้โดยการสังเกตชั้นเรียน Lesson Study เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริม สนับสนุน และเป็นผู้นำในกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา ต่อหน่วยงานต้นสังกัดอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารจัดการสถานศึกษาครอบคลุมงานทั้งสี่ด้าน การบริการกิจกรรมผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุมปรึกษาชี้แจง มอบหมายงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการกิจกรรมครบทั้งสี่งาน มีการประชุมสรุปผลการดำเนินงาน รายงานผลการดำเนินงาน จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Mobile Application Student Care รณรงค์ต่อต้านการใช้สารเสพติดทุกชนิดร่วมกับภาคีเครือข่าย เป็นผลให้ได้รับป้ายแหล่งเรียนรู้โรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาปลอดบุหรี่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบายกลยุทธ์ใช้เครื่องมือที่ส่งเสริมให้ครูมีนวัตกรรมทางการศึกษา พัฒนาสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด จนได้รับรางวัลผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการดำเนินงานสถานศึกษาต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ได้รับความร่วมมือจากผู้เรียน ครู และเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการโรงเรียนสีเขียว การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โดยมีการให้บริการความรู้แก่ชุมชน และโรงเรียนอื่นๆที่มาศึกษาดูงาน และร่วมเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และความเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาบริหารสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยรูปแบบการบริหาร G plus Model รูปแบบการบริหาร G Plus Model เป็นการนำหลักการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในกระบวนการบริหารงานคุณภาพ ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ภายใต้หลักการบริหาร การเป็นผู้นำที่ดี น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำสู่ความเป็นเอกภาพขององค์กร ที่พร้อมพัฒนาสถานศึกษาสู่ผลลัพธ์ในการบริหารงาน เพื่อพัฒนางานในองค์กร และพัฒนาศักยภาพงาน รวมถึงครู บุคลากร และนักเรียนในโรงเรียนให้มีคุณภาพที่ดีที่สุด สาม ผลการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยรูปแบบการบริหาร G Plus Model ร้อยละ แปดสิบ เชิงคุณภาพ โรงเรียนเมืองคงได้รับพัฒนาศักยภาพงาน รวมถึงครู บุคลากร และนักเรียนในโรงเรียนให้มีคุณภาพ จากดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพ ผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่งผลต่อโรงเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนดังนี้ รางวัลที่เกิดกับโรงเรียน รางวัลที่เกิดกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลที่เกิดกับผู้เรียน ด้วยผู้เรียนคืออนาคตของประเทศชาติ การพัฒนาผู้เรียนให้เจริญงอกงาม ทั้งกายและใจ จึงเป็นเป้าหมายที่สำคัญยิ่ง ข้าพเจ้านายวีรชนเทนอิสระ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานเป็นอย่างสูง